ดีอีกสักนิดนึงอีกสักนิดนึงเดี๋ยวพ่อพ่อจ๋าแม่แม่จ๋าเรากำลังจะเริ่มกิจกรรมกันแล้วเชิญพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ได้ดูน้องอุ๋งอิ๋งแบบใกล้ๆ ชัดๆ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ดังนั้นไม่รอช้า เสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ส่งมอบความสุขกันต่อ จากสาวน้อยมหัศจรรย์เทพธิดาโอ้ยเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำจังพำเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่มีบอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแก็บขาดเอ็มมีขอเพียงได้อยู่ในวง พอเบาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้านเหมือนฟ้าบันดาลพาผ่านเอารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวงจึงดีใจพร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่า